www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
By request โดยน้อง CC CC ไม่รู้นั่นแหละเราอาจจะอ่านแบบนี้ถ้าอ่านผิดก็ไม่รู้ CCHW น้องบอกว่าน้อง request เมนูปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่เพราะว่าผัวเกาหลีในมโนของหนูชอบกินมากสิ่งที่พี่อยากรู้คือผัวคนไหนพูดชื่อออกมาเพราะตอนนี้พี่รู้จักดาราชายเกาหลีอยู่หนึ่งคนและพี่รู้สึกว่ากูตัดสินใจจะชอบคนนี้แล้วกันเพราะรู้จักเขาอยู่คนเดียว ก็ดูหนังกงยูติดกันมา2เรื่องแล้วว่าแต่เขาบอกว่าเขาเล่นอะไรด้วยอะไรนะซีรีส์ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
กอบลินเลยปะ
ก่อนหน้านี้เหรอคะหรือว่าอันนี้ก็ปลินค่ะก็ปลิน
ไม่ตอนนี้ดิ โหยมึงคิดนานกว่ากูอีกอีไม่ใช่ผัวแท้ผัวน้อยเนี่ยอีพวกเนี้ยผัวมโนเขาเป็นของฉันย่าอ้าวมันก็เลยทำไมแรดโอเคอ่ะไม่ว่าผัวของหนูจะเป็นใครหรือหนูจะมโนถึงอาหารหรือมโนถึงผัวกันแน่ไม่รู้เดี๋ยววันนี้จะทำแต่อันนี้ซีเรียสก่อนซีเรียสก่อนคือเมนูปูผัดผงกะหรี่นะคะจริงๆจะทำปูผัดผงกะหรี่แหละแต่ว่าช่วงนี้หมายถึงว่าวันที่ถ่ายทำเนี่ยทางภาคใต้เนี่ยอุทกภัยมากน้ำท่วมก็ของสดของทะเลสดๆต่างๆก็จะยากนิดนึงวันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็น
มีหลายคน
mix and match เป็นซีฟู้ดผัดผงกะหรี่เนาะเอาไปปรับสูตรกันได้ถ้าแบบว่าใครอยากจะเป็นปูล้วนกุ้งล้วนหมึกล้วนอะไรอย่างงี้ก็ได้วันนี้เราทำแบบ mix ไปเลยละกันไปดูกันซีฟู้ดผัดผงกะหรี่ค่ะ อาหารทะเลของเราวันนี้ก็จะมีกุ้งหมึกแล้วก็ปูแต่เป็นปูที่นึ่งมาแล้วซึ่งแน็กบอกว่ามันไฟบังคับจริงๆอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจแต่ว่าตอนคราวที่ทำซีฟู้ดทะเลถังก็มีคนแบบทำไมไม่แกะก็อยากแกะก็แกะดิก็ทำให้ดูแล้วไงต้องให้แกะให้กินอีกเหรอก็ไปแกะเองเวลาแกทำแกก็ไปแกะถามว่าทำไหมก็ไม่ทำมาด่ากูไปอย่างนั้นอะเบื่อจริงเลยคนพวกนี้ทำซอสก่อนคือผงกะหรี่ไม่ใช่หมายความว่าการเอาทั้งหมดลงไปแล้วใส่ผงกะหรี่แล้วเสร็จแล้วจบนะ no เราจะต้องใช้เบสเป็นไข่ใส่ไข่กี่ฟองดีนะไข่เราฟองใหญ่2ฟองหรือ3ฟองดีพี่บิวชอบแบบชอบไอ้อย่างนี้ไหมชอบน้ำมันไหมชอบใช่ไหมอ่ะ3ไป จากนั้นก็ใส่นมเป็นนมข้นจืดก็ได้นะนมแบบนมคาร์เนชั่นนมอะไรเงี้ยอย่าใช้นม low fat เลยเราว่ามันไม่อร่อยอ่ะคือแบบค่อยไปผอมมาวันอื่นแล้วกันเนาะ นี่คือใช้ feeling ล้วนๆอย่าได้น้ำปลา ผงกะหรี่ใช่ป่าวะใช่แมงเทงไปไม่ใช่เศร้าปลุกความเป็นกะหรี่ในตัวคุณไม่ใช่กูจะพูดอะไรของกูเนี่ยโอ๊ยหยุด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 ทำอะไรอย่างนี้สักทีแล้วก็น้ำมันพริกเผาก็คือน้ำพริกเผานั่นแหละ อย่าหวงตัวนักเลยเยอะเหลือเกินทุกอย่างเพิ่มได้ลดได้จริงๆอ่ะเขาจะให้ใส่น้ำมันหอยด้วยแต่ใส่นิดนึงก็แล้วกันนะ อ่ะใส่แล้วนะ
อย่างนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะพี่ทราย
เอาก็เดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบผิดผีนอกสูตรแล้วก็บางสูตรก็ให้ใส่เหล้าจีนด้วยจริงๆเหล้าไทยก็ได้นะแต่ว่าไม่ใส่นี่รายการเราแบบเด็กดูใช่ป่ะเดี๋ยวมีคนมาด่ากูอีกรำคาญใส่อะไรอีกอะมีเหล้าซอสแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยตีหั่น <coughs> เวอร์เล่นใหญ่เอามีดแป๊บ ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ จริงใช้ครึ่งลูกก็เยอะแล้วนะเนี่ย
รบกวนเอากระมังตรงนี้ออกเบี่ยงๆริมหน่อย ออกไปเลยมันก็ไม่สวยนะพี่ ก็ได้นะ
ด่าเลยค่ะพี่ทรายด่าเลย
มึงมาทำมากูจะได้ไปถ่ายแทนน่าจะง่ายกว่าแล้วมึงมาทักตอนกูหั่นหอมซึ่งแม่งมีปัญหากับชีวิตกูอยู่แล้วด้วยจะเอาไอ้นี่นะเป็นไหมเราไม่รู้นะคือเราอะเป็นคนไม่ชอบโดนถ่ายรูปคือเราไม่รู้จะทำท่าอะไรเว้ยแต่ถ้าให้เล่นละครอะไรเงี้ยเราทำได้เรารู้ว่ามันมีบทเราต้องไปทำอะไรใช่ป่ะแล้วเราจะเห็นคนที่แบบชอบถ่ายรูปถ่ายรูปผัวถ่ายรูปเมียอะไรเงี้ยต้องแบบมีดอกไม้เป็นโฟกัสผมต้องมี rim light ไอ้โน่นไอ้นี่ซึ่งแม่งแบบไอ้เหี้ยโคตรมีมานะคือไม่ใช่เฉพาะตัวตากล้องนะเว้ยนางแบบก็มีมานะมากที่จะแบบเผลอแต่ไม่เผลอทำหน้ามี attitude มองไปไกลๆไปไหนมองไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเก่งอะเก่งอะเก่งเก่งเก่งคือเราไปเที่ยวเนี่ยอย่างไปพม่าเนี่ย10 วันเนี่ยเชี่ย เข้ามือ ใครฆ่าตะกร้อไม่ใช่ดูดิ แม่งไม่ทำละพองอน <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวให้แน็กช่วยชอบอ่ะดิอยากดูแน็กมาทำอยู่แล้วอ่ะหอมมาหั่นเสร็จแล้วเมื่อกี้พูดถึงแบบไปเที่ยวอยู่เลยนะไปเที่ยวอ่ะเราไม่ได้เอาชุดไปเยอะเว้ยเราแบบเราก็ใส่วนๆไปอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นบางคนเวลาเขาแบบไปเที่ยวแล้วแบบเอาชุดไปเยอะเก่งเนาะเก็บของกันเก่งๆอ่ะแล้วแบบมันต้องรีดมันต้องสวยมันต้องอะไรนู่นนี่อะไรเงี้ยเก่งไอ้แน็กมาหั่นหมึก
ค่ะ
มันคือเวลาทำเนี่ยทำกัน2เทปเรากับบิวจะเปลี่ยนเสื้อใช่ป่ะอีแน็กซึ่งไม่เคยเต็มใจจะมาเลยไม่เปลี่ยน
กูสาใส่ไว้
กลับด้านได้ไหมกลับตะเข็บเอาข้างในมีไหมไม่มีด้วยอ่ะหั่น
มันต้องยังไงคะพี่สาย
ก็หั่นให้เป็นแว่นๆน่ะ
โอเคอันนี้ต้องเอานี่ออกก่อน
เอาก้างมันออก โอ๊ย
นหัสละค่ะพี่สาย
โอเคหั่นไปฉันทำซอสอยู่ เล็กๆหน่อยดิ
บิวปากกว้าง
อีกครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งของ คือนี่เหมือนท่าอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่นะคือพยายามชูนิ้วสูงไว้เลือดมันจะได้หยุดเก่งเว้ย แน็ก มึงเอาปลาหมึกไปกองรวมกับหอมใหญ่กูทำไมเนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงต้องเป็นคนโกยด้วยนะเพราะมือกูเจ็บ
โอเคค่ะ
ถ่ายไม่สวยเลยครับไม่รวมกัน
มันเอาเหอะมด
พี่มดโฟกัสให้ชัดก่อนค่ะ
อุ้ยแรงอ่ะหวาย ดุด้วยอ่ะอันนี้ที่เห็นยุกยิกยุกยิกเนี่ยคือพยายามทำให้ตัวพริกเผามันละลายอยู่นะไม่ต้องตกใจว่าฉันทำอะไรวะคนกอกแกกกอกแกกแล้วคือคนไม่ถนัดด้วยไงเพราะว่าแบบเนี่ยจับไม่ถนัดเลย
ได้ไหมคะ
เอาช้อนใหญ่ให้ทีลูก ค่อยๆค่อยๆแท็กตัวออกไปแบบหนังผีค่อยๆวืด dolly ออกเข้าไปมันยังไม่ค่อยแดงนะแต่จริงๆสีอย่างนี้ก็ถูกต้องแล้วอะเวลาพอผัดออกมามันก็จะสีประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าอยากจะให้แบบคือไอตัวน้ำมันมันไม่ค่อยมีไงเมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะเราพยายามแบบคือเทแล้วอะมันก็ได้ประมาณแค่นั้นแหละนี่ตั้งแต่ทำมาไม่เคยโดนมีดบาดเลยใช่ไหมเนี่ยเพิ่งโดน เพราะใคร
พี่มดเหรอทำไมไปทำอย่างนั้นนะคะ
นั่นไง ไม่เคยอะที่จะโทษตัวเองอะเหมือนกูก็ไม่เคยจะโทษตัวเองเหมือนกันโทษแต่อีแน็กเนี่ย <laughs> ง่ายดีประมาณนี้แหละเดี๋ยวพี่จะหลอกออกไปเอาเป็นรายการของแน็กไปอะทำมา
พี่สายอยู่ใกล้ๆนะคะจะได้อุ่นใจ
พี่ต้องล้างมือไงคะ หั่นตัดตูดออกต้นเดียวก็พอลูกเอ้ย มึงเลือกต้นที่กูไม่คิดด้วยอ่ะ ทิ้งไปนี่ ปากชี้อยู่เนี่ย ทิ้งทำไม
มันเมื่อกี้มันเหลืองๆค่ะ
โอเค
ใจเย็น
ที่มันเต้นตุบๆเนี่ยเพราะอยากชกคนใช่ไหมมือเนี่ย
พี่ทรายอันนี้หั่นยังไงคะอย่างนี้ไปเลยนะคะ
หั่นประมาณ ทำไมอะโดนมีดบาดเหรอ
เมื่อกี้ตรงเล็บนิดนึงค่ะ
หั่นให้ได้ท่อนเท่าๆกันหั่นตูดออก
ทิ้งนะคะ
ไม่ทิ้งก็ได้จ้ะแล้วแต่ มึงหั่นรวมกันหมดแล้วตอนนี้ขึ้นฉ่ายต้นหอมอะไรคือแบบอ่ะ หั่นแฉลบอะเฉียงอะ
อย่างนี้ค่ะ
ระวังเข้ามือไปอีกคนนึงอะมึงจะมาใช้วิธีแบบหั่นให้เข้ามือแล้วจะอ้างว่าจะไม่ทำไม่ได้นะ
ยังไม่ลงทุนขนาดพี่ทรายอะ โอ้ยอย่างนี้เหรอคะ
พริกแม่งร้องได้ด้วยเหรอวะทำไมหั่นแล้วดังอื้อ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  เอาหั่นไปสิ
ลุ้นลุ้นลุ้นแบบนึง ลุ้นนะคะอืมค่ะ
โอเค หั่นทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยไปออกไปมาที่เตากันค่ะระหว่างรอเตาร้อนเมื่อกี้ลืม แต่จะสั่งอีแน็กทุบกระเทียมก็แบบ ดูเป็นหายนะยังไงก็ไม่รู้โอ้พิการก็ต้องมาทำเองคอก็หักมือก็พังโอ้เห็นไหมฉันหั่นกระเทียมกระเทียมแม่งไม่เห็นร้องเลยมึงหั่นพริกทำไมพริกร้องวะ
ไม่ได้นะช่วยไหมคะช่วย
ไม่ต้องหายไป
โอเค
มันไปจริงด้วยอะ อ้าว แดกให้หมดทำกูเลือดออกทีนะ แน่นอนว่าต้องผัดให้สุกใสเนาะยีให้แตก ใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้นะแต่พอดีนี่ ไม่ไหวจะหั่นแล้วเจ็บเหลือเกินอ่ะ ความเจ็บปวดมันเป็นอย่างนี้นี่เองหรือเป็นเพราะพูดถึงพม่า วิญญาณข้าศึกศัตรูใส่ของที่สุกช้าและมีน้ำเยอะก่อนได้แก่ปลาหมึก ตามด้วยปูที่สุกอยู่แล้ว ตามด้วยกุ้ง โอเคไม่หมด รอให้กุ้งมันเริ่มแบบเซ็ตตัวนิดๆอ่ะอย่างเงี้ย เอาเลยนิดไปแล้ว พอมันเริ่มมานิดๆอย่างนี้ใช่ไหมก็ใส่สิ่งที่เราได้คนเอาไว้เมื่อกี้ ปรับเป็นไฟอ่อนๆหน่อยรอให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึงอย่าลืมว่าตัวซอสมันมีไข่ผสมอยู่ด้วยคือไข่มันจะเริ่มเป็นแบบอย่างเงี้ยเห็นปะมันขึ้นขอบแล้วอะคือเราอยากให้มันเป็นครีมครีมใช่ไหมไม่ใช่เป็นแบบแข็งๆอะอย่าใช้ไฟแรงมากค่อยๆแบบว่าเคล้ามันเข้าไปไฟอ่อนเด้อเห็นไหมมันก็จะเริ่มเป็นยางๆแบบเนี้ยจากนั้นก็ใส่สารพัดผัก อีแน็กหั่นหยาบที่แบบหยาบกว่านิสัยกูอีกอะเร่งไฟเป็นครั้งสุดท้ายโอเคจากนั้นก็ดับไฟไปเตรียมจานมาใส่ได้ค่ะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปพอยของการแบบผัดผงกะหรี่ก็คือไอเนี้ยไอตรงไข่ไข่ตรงเนี้ยนึกออกมาคือเห็นแล้วปุ๊บอุ้ยผัดผงกะหรี่อะไรเงี้ยมันจะรู้เลยทันทีดังนั้นก็คือถ่ายยังไงก็ได้มันก็เห็นอยู่ดีอะลงตอนเย็นๆงี้นะฉ่ำหอมว่ะในกระทะก็มีอีกนี่แบบทำมือเดียวอะเฮ้ป่ะจอมยุทธ ไม่อีกมือคืออีกมือหนึ่งเป็นอีแน็กเป็นมือซึ่งเป็นมือที่ไม่ได้เรื่องอย่าไปนับดูจะหาว่านั่นนี่ดูมันหั่นขึ้นฉ่ายไม่มีอะไรขาดออกจากกันเลยสักอย่างอ่ะไม่เป็นไรคนเรามันก็จะไปทำเป็นทุกอย่างได้ยังไงใช่ไหมเราแฟนคลับแน็กเขาก็ต้องแบบไม่จริงค่ะแน็กก็ทำดีแล้วเอ้ยไม่จริงครับแน็กก็ทำดีแล้วโอเคแน็กทำดีแล้วเออเอาไปเป็นแม่ของลูกมึงเลยไปโอเคประเด็นมันขึ้นอยู่กับซอสแค่นั้นเองผัวในมโนของน้องซีซี่นี่ก็คงจะมีความสุขแล้วเนอะไม่เดี๋ยวนะผัวในมโนของหนูชอบกินคือผัวคือมึงชอบกิน
ผู้ชายชอบกินค่ะ
ผู้ชายชอบกินผัวเกาหลีในมโนคือโทรไปถามกันมาเหรอหรือยังไงหรือเขาให้แบบข้อมูลเหมือนดาราภาพยนตร์สมัยก่อนว่าอาหารที่ชอบสีที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเหรอถ้าดูเทปนี้มาตอบฉันด้วยนะฉันอยากรู้มากเลยว่าผัวของหล่อนคือใครหรือว่าแบบมีผัวใหญ่ผัวน้อยเพื่อนเรามีนะผัวใหญ่ผัวน้อยลูกชายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเป็นแบบตัดเกรดแบ่งเป็นต่างๆซึ่งซับซ้อนมากอันนี้เราไม่มีความเข้าใจการโยงใยในระดับนี้อ่ะลองไปทำกันดูค่ะเปลี่ยนวัตถุดิบเป็นไก่เป็นหมูเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะใช้หลักการแบบเดียวกันเลยง่ายๆแต่ว่าไม่ต้องทำตามทุกอย่างด้วยการเอามีดหั่นนิ้วตัวเองเหมือนตอนหั่นหอมอย่างนี้ก็ได้หอมใหญ่มึงเราเป็นศัตรูกันตลอดกาล เจ็บว่ะ
และนี่คือเมนูสุดฮิตประจำร้านซีฟู้ดที่คุณผู้ชมจะหาไม่ได้ตามใต้ต้นมะขาม นั่นก็คือทะเลผัดผงกะหรี่นั่นเอง ปูตัวเป้งและผองเพื่อนจากสะพานปลานำมาผัดรวมกับหอมใหญ่ที่ทำให้พี่ทรายนั้นต้องหลั่งเลือดพร้อมผัดรวมวัตถุดิบชั้นเยี่ยมทั้งนมและไข่ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผาพริกไทยน้ำปลาอย่างดี และผงกะหรี่เบอร์ตอง จนออกมาเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายแสนง่าย
ช่วงชิมวัดใจนะ มาแล้วครับผมปูตีกะหรี่
มีเลือดและน้ำตาของกูอยู่ในนั้นด้วย
สุดยอดผ่านมาทางหอมใหญ่
อร่อยใช่
DNA เลือด
แดกเข้าไประวังติดเชื้อเป็นไงคะเอาดูหน้าตาก่อนดูหน้าตาก่อนหน้าตาก่อน
และกันเชียงปู นี่หน้าตาสวยงามระดับภัตตาคาร
งอ
สุดยอดหาที่ใดเปรียบไม่ได้อ๋อ
ไอตัวซอสเป็นไงโอเคไหมนิ่มกำลังดี
โอเคครับโอเคชอบการที่มันเคลือบไข่
อะไรนะไข่มันเคลือบ
ไข่มันเคลือบกับทะเล
subject อยู่
subject แล้วก็เนี่ยมันจะมีไข่แบบเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยชอบมากเลย
ถ้ามีข้าวก็จะยีกับข้าวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ พอแบบสั่งมาตามร้านซีฟู้ดอะไรพวกเนี้ยไอเนี้ย
เอาข้าวเทลงไปคลุกเด็ดสุดแล้วทุกคนแย่งกันอ่ะ
คือแทบ ไม่ได้สนใจปงปูอะไรพวกเนี้ยตักไข่ออกมาตักไข่มากินกับข้าวแล้วก็ตักไข่มากินกับกระพงทอดน้ำปลา
ปูแม่งแกะยากนี้แหละ
อร่อย
โหตัวจริงมากๆเลยแล้วปกติเวลาไปกินร้านซีฟู้ดนี่บิวช่วยจ่ายเท่าไหร่อ่ะแชร์เท่าเพื่อนปะ เอาอย่างเงียบสิใจไม่ดีเลย
ถ้าไปกับเพื่อนก็หารเท่า
แต่ถ้ามีผู้ใหญ่เลี้ยง
มีผู้ใหญ่เลี้ยงก็สบายใจผมก็สั่งกันเต็มที่ปลามาปูมา
เอากินสิกินสิกินสิ
เริ่มจากนี่ก่อนเลยทีละชั้นขึ้นใช่
ขึ้นช่าย เพราะอีแน็กหั่น
อย่าเลยพี่กินปูเหอะ
ปูอันนี้เป็นปูที่สุกมาแล้ว
ปูที่ผ่านการ
แต่ โดยแบบเหตุผลอันนี้ซีเรียสนิดนึงเนาะน่าเห็นใจ
ทำร้อนมาแล้ว ได้ฮะเรามาดูปูกัน โอ้โห ช็อตนี้นี่สุดยอดทีเด็ดเลย
แม่งมีความสามารถในการแบบแกะดึงทึงอะไรออกมาจริงๆเลยนะ อ๋อไม่ทุบ
สับไปก่อน
มีคนทักไงว่าแบบกูไม่ยอมทุบปูให้ก็แบบเอ้าอยากทุบก็ทุบเองดิกูทำให้ดูมาทำวิธีทำอาหารไม่ได้มาทำวิธีทุบปู
ก็ นี่ไงทุบแล้ว เนี่ยทีหลังทุบปูก่อนนะฮะ
เออ โอ้โห
อ๋อสุดยอด
แดกเถอะครับ
มาช็อตเด็ดก่อนเลย เนื้อมันแน่นเนื้อมันแน่น
อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ใช่เนื้อมันยุ่ยใช่ไหม
ไม่ยุ่ยครับไม่ยุ่ย อือหือ อื้อหือ ดอง เฮ้ยกาปูจิ๋ว
มึงดูแบบเพลิดเพลินมากอะกับการแบบว่าคุยค้นว่าในนั้นมันมีอะไรอยู่บ้าง
เฮ้ยดีดีดีกินไข่ รสนี้เลยพี่ที่คลุกกับข้าวกินสุดยอดกินข้าวหมดได้เป็นหม้อๆมากุ้งอันนี้กุ้งพร้อมปู
กุ้งนี่เราแกะหางให้หมดละใส่ปากเคี้ยวได้เลยเออ
กินง่ายๆ กินเลยนะครับผม
ดึงไหมดึงไหม
กินพร้อมไข่เนี่ย
กินพร้อมไข่อะไรมึงช่วยพูดให้ละเอียดด้วยกินพร้อมไข่อะไรไข่อะไร
สบาย กินพร้อมไข่ที่คลุกกับ
เออ
ซอสแล้วนั้นสุดยอดวู้ happy ดีดามีความสุขเหลือเกินเรียกได้ว่ากินแล้วก็สบายใจ
มีความลงตัวรสชาติออกมาเป็นไงแบบนวลๆหรือว่ามีอะไรแหลมออกมาเป็นพิสดารไหม
ไม่มีพี่อธิบายยากเหมือนกันเนาะรสของมันโอเคถูกต้องทุกอย่างความหอมของกะหรี่ ผงกะหรี่
ผมกะหรี่มึงเรียกเต็ม
ความหอมของผงกะหรี่ได้รับความสดชื่นจากกลิ่นของผงกะหรี่แล้วแล้วก็รสชาติก็โอเคลงตัวใส่นมเข้าไปมันก็จะนุ่มๆนิดนึง
เออ เออ เออไข่เคยไม่แข็งกระด้าง
ไข่นี่แบบกินพร้อมกุ้งเมื่อกี้โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
เออเป็นซีฟู้ดแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะถึงจะแบบ
โอเคที่มันทำเห็นพี่ชายทำแล้วทำง่ายมากเตรียมเครื่องไม่เยอะแค่แบบบางคน
ต้องทำตัวซอสไว้ก่อนน่ะเรียกว่าซอสแล้วกันเนาะ
กังวลเรื่องตอนที่แบบมันอยู่ในเตาอันเนี้ยแค่ตามพี่ชายแค่เลือกอะไรที่สุกก่อนหลัง
เพราะเรา mark ไปแล้วนะว่าตรงไหนไฟอ่อนก็อ่อนนะอย่ามาลองว่าแบบอุ้ยไฟแรงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าลองอย่านอกรีดมากอ่ะพอเร็วอีมดมันใจสั่นดิกดิกรอจะกินอยู่เนี่ย
ใช่ อ่ะ ขอบคุณคุณที่มโนคุณซิซี่ที่มโนผัวเกาหลีขึ้นมา
คุณซีซี่คุณซีซี่ผัวมโน ซึ่งมีจริงๆหรือเปล่า
แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่าง
นี่ไง บิวก็ดูเกาหลีนะกงยู
ฮะ ใครนะพี่
มึงอะ กงเต็ก
กงเต็กน่าจะเป็นโกเต็กมากกว่า
เอาเล่นเองเลยด้วยแควรอดผ่านแจม
โอเค รอด สุดยอดทำง่ายมากลอง้ไปทำกันดูเฮ้
เย